พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนครับผมปิยรัฐ จงเทพครับวันนี้ในนามโฆษกคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศพร้อมกับสสจากพรรคประชาชนนะครับ วันนี้มาร่วม รับมอบจากท่านประธานรังสิมันต์โรมในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับ รับหนังสือร้องเรียนคณะกรรมาธิการนะครับ เรื่องขอให้พิจารณาทบทวนผ่อนผันมาตรการนำเข้าเหล็กเคลือบนะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังมีผลกระทบนะครับหลังมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอกห้าสิบทับสองห้าหกห้า มีผลบังคับใช้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ท่าน นรเศรษฐ์นะครับนาหนองตูมในฐานะผู้ร้องนะครับ จะได้มีการ รายละเอียดเพิ่มเติมให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบเบื้องต้นนะครับ สั้นๆครับเชิญครับท่านนรเศรษฐ์
สวัสดีครับ สาเหตุที่ผมได้มาร้องต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศในวันนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าทางหน่วยงานของรัฐนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยได้ออกข้อกำหนดและมาตรการบางอย่าง ทำให้ผู้ประกอบการไทยไม่สามารถที่จะนำเข้าเหล็กบางชนิด เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิต ท่อเหล็กอ่อนร้อยสายไฟได้ นะครับ หรือถ้านำเข้าก็ต้องเจอกำแพงภาษีที่สูง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ข้อกำหนดนี้กลับไม่ควบคุมผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่จะถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศ อาทิเช่นประเทศจีนนะครับ ตอนนี้จึงทำให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยหลายรายไม่สามารถที่จะประกอบ ถ้ากฎหมายนี้หรือมาตรการนี้มีผลใช้บังคับ จะทำให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยหลายรายไม่สามารถที่จะประกอบธุรกิจต่อไปได้ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบทั้งต่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ และผลกระทบทางด้านอื่นๆ จึงได้มายื่นเรื่องต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงเพื่อขอให้พิจารณานะครับในเรื่องนี้และหาทางออกต่อไปครับ ขอบคุณครับ
คุณท่านนรเศรษฐ์นะครับในฐานะผู้ร้องก็จากที่ท่านนรเศรษฐ์ได้มีการสื่อสารไป หลังจากนี้นะครับทางกรรมาธิการก็จะคงจะนำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่วาระการประชุมตามระเบียบของทางสภาและก็ทางกรรมาธิการต่อไปนะครับ ซึ่งคาดว่าจะได้มีการพิจารณาเรื่องนี้กันในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับหากเป็นไปได้นะครับก็อยากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับหากมีความคืบหน้า